พื้นฐานของการรู้แจ้ง
觉悟的基础
จะต้องเป็นการปฏิบัติธรรม
一定是
พระพุทธศาสนา
佛教
ได้เผยแผ่มาแล้ว
创始传播2600 年，
2,600 ปี
佛教的创始人释迦牟尼佛，
พระศากยมุนีพุทธเจ้า พระศาสดาของพระพุทธศาสนาตามการบันทึกทางประวัติศาสตร์
他是至少按照历史记载，
ผ่านการบำเพ็ญทุกรกิริยา
经过了7到8 年的
มา 7-8 ปี
禅修苦行，他是苦行禅，
ท่านบำเพ็ญทุกรกิริยา
就日食一宿，
1วันทานข้าว1 เมล็ด ทานเพียงแค่1 เมล็ดต่อวันเท่านั้น
就一天可能吃一个果，
น้อยมากปริมาณเพียงเมล็ดข้าว
一点点一粒米的这个大约这个概念，
หิวจนผอมหนังหุ้มกระดูก
而饿得皮包骨，
ใช้ความทุกข์เพื่อให้เข้าใจถึงชีวิตของมนุษย์
是以苦来体会人生，以苦中
ใช้ความทุกข์จากการอดอยากแบบนี้
挨饿的这个样子，
แล้วยังเข้าฌานสมาบัติ
我还要来坐禅，
เพื่อให้เข้าใจถึงชีวิตของมนุษย์ค้นหาหนทางที่จะหลุดพ้นให้ตัวเองและสรรพสัตว์ทั้งหลาย
体会人生，来寻找让自己和众生解脱的一条路。说他都是通过禅的这个行为才让自己
พระองค์ใช้ฌานสมาบัติ ถึงตรัสรู้ได้
开悟。
ดังนั้นเราฝึกปฏิบัติธรรม
我们修行
โดยเฉพาะวิธีฝึกฌานสมาบัติ
的时候，尤其是修禅法，本师父教你的，
วิชาที่อาจารย์สอนต้องนำไปปฏิบัติ
一定去学啊！从大礼拜、
เริ่มจากการกราบอัสดางคประดิษฐ์ฝึกมหารัศมี
大光明、
สวดมนต์
念佛法、
นั่งสมาธิ
打坐，
แม้แต่การฝึกเดินปากว่าที่สอนในช่วงหลัง
后来传给大家的八卦，
ล้วนต้อง
都要去
นำมารวมกับความต้องการของตนเองแล้วไปฝึก
按照自己的需求结合起来去学。
ไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพร่างกาย
无论对于身体的健康，还有
หรืออายุที่ยืนยาว
延长寿命，
ความสุขทางกายและทางใจ
身心快乐，
แม้กระทั่งการรู้แจ้ง
乃至到开悟
อันที่จริงเรากำลังเดินไปบนเส้นทางนี้
其实我们在走上这么的一个路，虽然你最初的愿望可能就是健康，
แม้ว่าความปรารถนาแรกเริ่มของคุณอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพแต่ตั้งใจปฏิบัติแล้วไม่ใช่แค่ได้สุขภาพยังได้รับการเบิกปัญญาด้วย
但是好好修一下，不光是健康，我们还开智慧。
ดูสิผู้ร่วมปฏิบัติธรรมของเรา
所以你看我们多少同修，
ไม่ว่าจะฝึกมหารัศมี
无论修大光明还是
หรือฝึกปากว่า
修八卦，不光是健康了，
ไม่ใช่แค่มีสุขภาพดีแต่ยังมีความสุขอีกด้วย
有没有发现还快乐了？有没有发现
สังเกตไหมว่าเมื่อก่อนคุณโกรธง่ายตอนนี้ไม่โกรธง่ายแล้ว
过去容易发火，现在不容易发火了？
จริงๆแล้วคือมีปัญญาเรื่องราวที่เมื่อก่อนเคยโกรธเป็นเพราะอุปสรรคที่กวนใจคุณ
实际上有智慧了。你一看这个事情，过去发火是因为形成障碍刺激到你了，那逆的那个能量就会在你大脑之中冒出来，
พลังงานที่ติดขัดก็ผุดขึ้นในสมองของคุณดังนั้นคุณเลยโกรธ
所以你就发火。现在一
แต่ตอนนี้มันปลอดโปร่งแล้วพอเจอเรื่องเดียวกันไม่มีอะไรไปขัดคุณก็จะเข้าใจมันทันทีเหมือนคอมพิวเตอร์ที่กำลังทำงานอ้อเรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง
同样看到这个事情，觉得没有任何逆的东西，马上就会理解了。像有一套电脑在工作，哦，原来是这么件事情，
ก็ไม่มี
你哪来的火呢？
ความโกรธแล้ว ดังนั้นสิ่งที่ได้จากการปฏิบัติธรรมไม่ใช่แค่สุขภาพดี
所以我们一边修行得到的不光是健康啊，
แต่ยังได้รับปัญญา
得到了智慧。
แล้วถ้าเราฝึกฝนต่อไปล่ะ
那我们再修下去呢？
ดังนั้นปัญญาของเราเรียกว่าค่อยๆรู้แจ้ง
所以我们的智慧，我们称叫渐悟，
ก็คือการบรรลุอย่างค่อยเป็นค่อยไป
就是慢慢的开悟，不是到最后突然间
ไม่ใช่การรู้แจ้งที่จู่ๆก็โพร่งออกมาในตอนท้าย
爆发的那个悟，
นั่นคือช่วงเวลาสุดท้าย
那是最后的一刻。
แต่ตราบใดที่เราปฏิบัติธรรม
但是只要我们修，
ก็คือกำลังจะรู้แจ้ง
它就叫觉悟。
所以修行人
ดังนั้นผู้ปฏิบัติธรรมอาจจะฉลาดกว่า
比不修行人会聪明，
ผู้ไม่ปฏิบัติ
聪明还不能表达是真实性，
ความฉลาดก็ยังแสดงถึงความจริงไม่ได้ แต่เป็นปัญญา
是智慧。
ปฏิบัติธรรมก็จะได้รับปัญญา
修行就能修智
ไม่ว่าคุณจะอยู่ในระดับหรือฐานะอะไร
慧，无论你是什么样的阶级和身份所以禅定
ดังนั้นฌานจะช่วยแก้ไขความเขลา
对治的是愚昧、
ความไม่รู้
无知
ความมืดมน
昏暗。
พุทธศาสนา
佛说，
กล่าวว่า
禅修
ปฏิบัติธรรมเกิดความสงบความสงบทำให้เกิดสมาธิได้สมาธิก่อให้เกิดปัญญา
能生清净，清净能生定力，定能生慧。禅修、
ฌาน ความสงบ
静、定、
สมาธิปัญญาล้วนเป็นผลลัพธ์จากการกระทำ
慧，都是行为上而产生的结果，这个其实就是禅的过程。
อันที่จริงก็เป็นกระบวนการของฌาน การฝึกฌานเป็นวิธีปฏิบัติหลักในการฝึกฝนทั้งหมด
修禅是整个修行中的主修方法，其他的是辅助的方法。
อื่นๆเป็นวิธีการเสริมเข้ามา เราไม่สามารถหลีกหนีการฝึกฌานได้
所以禅法不能离，
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้ฉันปฏิบัติไปแล้วฉันก็รู้สึกถึงการปลื้มปิติเต็มเปี่ยม
不在于今天我修了禅，我就感觉到法喜充满，不一定，
ไม่แน่นอนบางครั้งก็กลัดกลุ้มบางครั้งก็กลัว
有时候是烦恼，有时候是恐惧，没有关系，
ไม่เป็นไร
就在于
มันขึ้นอยู่กับความภาคเพียรและความยืนหยัด
恒心和坚持。
ปฏิบัติเพิ่ม1 ชั่วโมงต่อวัน
每天多修1个小时，
1 ปีผ่านไปคุณก็จะสุดยอดมากๆ
那么一年之后你就不得了。